วันนี้วันที่เท่าไหร่ What is date today? What is date today?
Day?
Yep.
I don't know.
Twenty-five, twenty-four, twenty-three.
Um, something
Yeah, twenty-two, right?
I think so.
Oh. วันนี้วันที่ยี่สิบสอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้ได้มาอยู่ที่บ้านของพ่อตู้นะครับ ได้มาเล่นบ้านพ่อตู้นะครับ กำลังแกะขนมให้หลาน หลานสองคน หัวกะล่ำหัวกะแล้ว สงสัยเป็นหมอลำเก่า <laughs> ลำเก่ง
ไปจะดึง ดื้อขนาด
ผู้นี้ก็เศร้าให้เราได้นมอ่ะอัดปาก เออผู้น่ะหยอกกับหมาก็เป็น โอ้ ผู้น่ะแกะได้บ่
ไม่งามเลย
เอ้ยวันนี้แกะให้ บรรยากาศเย็นๆลมพัดว่อยๆครับ รอบบ้าน
แต่เฮ็ดมันไง
ครับ
อย่า
ห่วย ไปสะอีหยังอีก
พูดอย่างนี้เดี๋ยว เอาไปละ
นี่เป็นข้างหลังบ้านครับ ก็มี อ่า บรรยากาศที่โอเคนะครับ เป็นบรรยากาศที่แบบบ้านๆเรา มีชิงช้าเด็กน้อยเล่น ครับ มีเสียงรถตำรวจคือจั่งในหนังอีก อันนี้เพอร์ซิมอนครับ หรือว่า
บางกันนี่บางกระหอก
เจ้าเอิ้น มักพับ กระรอกกินเบิดเลยบ่ โอ้
มันขึ้นพูน
บ่
เอาเนี่ยตั้นได้พูนเอาตัวนี้ตั้นมัน
กระโดดพุ่น กระโดด กระโดดขึ้นพุ่นกระโดด
ขึ้นผมมันโดดได้มาพูดมันมานี่มันต้นตู้แล้วนี่
โอ้ โห ฉลาดแท้
มาอะไรมันก็ต้นตู้ออกมาหา
อ๋อ โอ้ดกดีเด้
ต้นเบิดแถวนั้น
เออ
แต่กี้มันมีเบิด
แต่เหลืองขึ้นมาหน่อยมันเรียบร้อยแล้วบัดนี้ What is called? What is called?
Tangerine.
This one? Tangerine? Oh.
เขามาสิมามันก็บ่ครบว่ากันนี่บ่ครบมันไล่อยู่ไล่
มันก็อยู่ในนั้นน่ะ
เออมันโตนดงมันขึ้นขึ้นแต่โตนดงเอาขึ้นบ่ได้
อืม โอ้ thank you รู้จักแบ่งอีก เอาไปให้หมาไว้ เออ แบ่งหมาพุ่นน่ะ เออ เป็นจั่งใดหมอนั่นเงียบแล้ว ไปเล่นชิงช้าแล้ว เครียดในประตู <laughs>
บัดจะเดินว่าโตดื้อจะไปดัง
อยู่ซื่อๆเงียบ อยู่ซื่อๆก็ไห้โอ้ยเด็กน้อย
เอาว่าจะเขาว่าจะเขาได้เลื่อนเห็นโดด
เป็นหยังอยาก
เห็นโดดมาเลยว่ามีมีคนอยู่ได้
โอ้บ่มักคนหลาย
เออว่าจะเขา
อ๋อ มะเขือ หัวขิงไข่ก็มี หัวขิงไข่หัวบักใหญ่นะครับ อันนี้ สงสัยสิ ยังนี่ตัวบักท่านบ่
เอาไอ้ปูหน่อย
อ๋อแอปเปิลนอกเหรอ
ปูหน่อย
โอ้ สีงามแท้
มันสุกแล้วแต่มันสิโดนเบิดอ่ะ
บ่ แอปเปิลน้อย
มาทามันได้บอกว่ามีผู้มากิน
อืม อันนี้มักหยังนี่ เอ้าเป็นหยังตีกันแล้วบ่น่ะ
นี่ พักกันแยง
ผักกะแยงโอ้นี่ผักกะแยงครับ
นี่ มากันละ
บ่แม่นตีกันแล้วบ่
พวกสี่
โอ้โหนอนกับพื้นเลย <laughs> เพิ่นน่ะ เออ Christopher? Sure.
Not ready.
Not sweet.
Hmm?
Not sweet.
Not ready. Too young.
Young? Is red one?
Oh, there should be a little down.
Oh, look like apple. Look like apple.
Yeah.
This one bamboo?
Bamboo.
Bamboo? มีดาวเรืองด้วยฮะ คอกเป็ดครับข้างในก็สิเป็นคอก มาเบิ่งอ่ะ อ่าแหล่งหน้า อ่ะเขาจะว่าหยังครับ ไรหน้าสวนผสมของประตูมีพื้นที่หนักๆหลังบ้าน อ่า อันนี้ก็ นี่ครับ เอ่อ โอ้กินขี้เบ็ดสุดยอดเลย ผักไส้ครับผักไส้นี่ซื้อบ้านเฮาครับ laopaksai ครับ laopaksai ได้มาอยู่หออเมริกา laopaksai <laughs> นี่ก็เอิ้น laopaksai กันเลยตัวนี้ ครับเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งในสวนฮะ บักพริกครับเนื้อบักใหญ่ อ่าทางในเพิ่นก็สิปลูกข้าวครับ กาง อ่าตะข่ายไว้บ่ให้นกกิน ข้าวต้นบักใหญ่หนึ่งครับ อยู่ฮอดอเมริกาปลูก ไอ้ ข้าวได้ อันนี้ก็ต้นบักฮุ่งครับมีครบต้นบักฮุ่งบักเขือ ผักบุ้งอืม ผัก กระแยง โอ้ นี่ก็หนองผักบุ้งครับกินเบิดปี อ่าฮะ คอกเป็ดอีกต่างหากนะครับ เป็ดน้อยครับ What is called? Duck. All of them is all of them is called duck. Oh. Hi. Hi. มาต้นเขาครับสูงเกือบท่วมหัวครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งในป่าเขานะครับเพิ่นล็อกอยู่บ่เนี่ย บ่ได้ล็อกนะฮะ ครับตอนนี้เข้ามาในในป่าเขานะฮะ เพิ่นนะฮะ โอ้ สูงท่วมหัวเลยครับ เขา มีผักอีตู่ อืมโอ้มีเบิดซุอย่างเลย ทางหลังบ้านเพิ่น ครับ เฮ็ดให้คือจั่งบรรยากาศบ้านเรา นะ อันนี้ก็บักพริก พู้นน่ะเต็ม ครับ อยู่ไสก็บ่อดบ่อยากครับ พริกพื้นพื้นดินให้เป็นสวนหลังบ้าน โอ้ย อากาศเย็นสำบายหลังบ้าน ในเมืองนี่ก็พ่อตู้ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งนะฮะที่ผม รู้สึกว่าผูกพันฮะ เป็นคนที่มีพระคุณต่อผมอีกคนหนึ่งนะเมื่อยาม ไกลบ้านมาอยู่ไกลจั่งซี้นะฮะมีได้ มีเพิ่นแล้วคือ คือจั่งได้อยู่บ้านอยู่ช่องครับ คนบ่รวยครับแต่ว่ารวยน้ำใจครับ Can you talk to them?
Yes.
Oh, look like huh? Ah, they know ah. Uh-huh.
You know, right?
But not good smell.
It's not bad. More like swamp.
เอาให้อีกแล้วล่ำอีกแล้ว Can you share for me? Marco? Richard?
Huh?
Good?
Mm-hmm.
Wow. What are you doing? Huh? What are you playing? Oh.
ที่ที่ที่
อ้าว
นั่น
เรียนโอลาซาแล้ว
ตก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 
โอ้ เก่งเก่งคนเก่ง
ตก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 .